อย.ผ่อนผัน ไม่ต้องปลูกกัญชาในโรงปิด พร้อมปรับขั้นตอนการขออนุญาต ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอ้อมค่ะแชร์ข่าว สวัสดีทุกคนค่ะ ข่าวนี้มาเอาใจสายกันกันบ้างนะคะ เพราะตอนนี้นะคะอย.ได้ผ่อนผันนะคะ ไม่ต้องปลูกกัญชาในโรงปิดแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะปรับขั้นตอนการขออนุญาตให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายนะคะ แต่คุมเข้มคุณภาพให้ปลอดภัยต่อผู้ใช้นะคะ และก็ป้องกันการใช้ผิดวัตถุประสงค์ด้วยนะคะ ในวันที่ 22 มิถุนายน 2564 ค่ะ แฟนเพจ Anti Fake News Central Thailand นะคะ ได้โพสต์ข้อความว่า ตามที่มีการเผยแพร่ข่าวสารเกี่ยวกับอย.ผ่อนผันที่ไม่ต้องปลูกกัญชาในโรงปิด พร้อมปรับขั้นตอนการขออนุญาตให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายนะคะ ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง กับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขพบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลจริงนะคะ นายแพทย์วิทิต สกิจดีชัยกุลนะคะ รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาเปิดเผยว่าจากกรณีที่มีเกษตรกรและกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ปลูกกัญชาออกมาสะท้อนปัญหาเกี่ยวกับการปลูกนะคะ โดยเห็นว่ากฎระเบียบของภาครัฐไม่เอื้อต่อวิธีการปลูกกัญชาในชุมชน ทำให้ต้องมีการลงทุนด้านสถานที่ปลูก และระบบรักษาความปลอดภัยที่ค่อนข้างสูง และยังมีปัญหาการขออนุญาตที่ต้องดำเนินการขอใหม่ หากต้องการใช้ประโยชน์จากส่วนอื่นๆของกัญชานั้นด้วยนะคะ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ ขอชี้แจงว่ามีนโยบายส่งเสริมให้มีการใช้ประโยชน์จากพืชกัญชามาโดยตลอด เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้เป็นการกระตุ้นภาคเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งอย.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการปลดล็อกข้อกฎหมายเพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์จากพืชกัญชาได้อย่างเต็มที่แล้วนะคะ ทั้งนี้ในส่วนของเกษตรกรผู้มีความประสงค์ที่จะปลูกกัญชานะคะ สามารถดำเนินการได้โดยขอให้มีการรวมกลุ่มกัน เป็นวิสาหกิจหรือสหกรณ์การเกษตรแล้วก็ร่วมกับหน่วยงานรัฐได้เลยนะคะ สำหรับการปลูกกัญชาที่ผู้ปลูกบางส่วนเห็นว่าไม่เอื้อต่อวิธีการปลูกกัญชาในชุมชน โดยข้อเท็จจริงแล้วนะคะ ภาครัฐไม่ได้กำหนดว่าต้องปลูกแต่ในเฉพาะโรงเรือนที่เป็นระบบปิดเท่านั้นนะคะทุกคน ผู้ปลูกสามารถนำกัญชาเนี่ยนะคะ ไปปลูกกลางแจ้งได้หรือโรงเรือนทั่วไปได้นะคะ แต่ยังคงต้องมีระบบการควบคุมดูแลนะคะ เพื่อให้ กัญชามีคุณภาพปลอดภัยต่อผู้ใช้ แล้วก็ป้องกันการนำไปใช้ในทางที่ผิดวัตถุประสงค์นะคะ แล้วก็ได้มีการผ่อนคลายกฎเกณฑ์ลงด้วยนะคะ พื้นที่ปลูกขนาดไม่เกิน 50 ตารางเมตร ไม่จำเป็นต้องมีกล้องวงจรปิด เพียงแต่ให้มีเครื่องป้องกันการเข้าถึงพื้นที่ปลูกจากบุคคลภายนอก เช่น มีกุญแจ มีล็อกเปิดปิดมีรั้วนะคะทุกคนส่วนประเด็นการขออนุญาตนั้นนะคะหากระยะแรกเนี่ยโครงการที่นำมาขออนุญาตไม่รวมถึงการใช้ประโยชน์จากใบกิ่งก้านรากเนี่ยไม่ต้องขออนุญาตใหม่นะคะเพียงแต่แจ้งขอแก้ไขเปลี่ยนแปลงตามแผนการใช้ประโยชน์ใหม่ซึ่งไม่ยุ่งยากและใช้เวลาไม่นานทั้งนี้หากนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นนะคะก็คือต้องดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วยปัจจุบันนะคะกฎหมายยังไม่มีการอนุญาตให้ประชาชนทั่วไปปลูกกัญชาได้เองนะคะปัจจุบันนี้นะคะอย่างไรก็ตามสามารถรวมกลุ่มเป็น วิสาหกิจชุมชนหรือวิสาหกิจเพื่อสังคมหรือสหกรณ์การเกษตรโดยร่วมมือกับหน่วยงานของภาครัฐเพื่อที่จะขออนุญาตปลูกกัญชาได้นะคะ และใครที่ยังไม่เข้าใจหรือว่า อยากทราบข้อมูลข่าวสาร ต่างๆเกี่ยวกับทางด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพหรือว่าหากพบผลิตภัณฑ์ที่ ต้องสงสัยนะคะสามารถแจ้งร้องเรียนได้ที่สายด่วน1556และสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.fda.mogh.go.th นะคะ